สวัสดีครับการเปลี่ยนชื่อใน YouTube นะครับ หรือ Google Plus นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ YouTube ก่อนครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ รูปภาพของเรานะครับ จากนั้นก็ คลิกที่รูปเฟืองตรงนี้ครับ รูปเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกรูปเฟืองครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลบัญชีนะครับ จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็คลิกเข้าไปที่แก้ไขบน Google Plus นี่ครับ มันจะเข้ามา Google Plus แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อครับโดยคลิกที่ชื่อครับ จากนั้นก็คลิกเปลี่ยนชื่อครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นรีแวร์ครับ คลิกบันทึกครับ จากนั้นคลิกเปลี่ยนชื่อครับ เท่านี้ก็เป็นชื่อใหม่ไปแล้วครับ ลองเข้าไปที่ YouTube ครับ คลิกที่ช่องของฉันครับ เห็นไหมครับชื่อได้เปลี่ยนไปแล้วครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ